น้องจูน้องดันมา
โอ้
ดันต่อเลยนี่ก็ดันลบไปตรงเลยใช่มันลบเหรอ โอ้โห สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ ต่อกันในคลิปครับผม อยู่กับ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ครับ อาจารย์ชาย ให้ลูกชายขึ้นครับครับ เดี๋ยวเขาจะไถให้ดูครับอ่าเป็น ผานตัวนี้เป็นผานอ่าผานกระทู้นะครับ อ่า ดัดแปลงมาเป็น ผานโหลดครับหรือว่าใส่ครกนั่นเองครับผม ก็ อ่าทำหมดไปราคา หนึ่งหมื่นห้าพันบาทครับ เป็นอ่า ใบผานเก่านะครับ เอ๊ะขออีกสามเลยครับ โอ้ยสิบจัด โอ้ขอบคุณครับ
ตกการหมดติดนะ
ฮะ
การหมดติดเลย
เทน้อยมวยน้อยเอ๊ะ
อ่าเต้พี่น้องเมียน้อยมันติ้งไว้เจริญ
เท <laughs> น้อย
เอา
แม่งแม่งมันโจลซูนด้วย
บาทการหมดมันเตะเธอครกมันเลย สุดใจ
อ๋อเจ โจแม่งมันทายโจลซูนด้วย ทายโจลซูนด้วย นี่
เฮ้ย
จะอันนี้คือเรื่องในน็อตใหญ่ สวย
ว่าเราซูนนู่น
หน่อย
เราซูนก็จะโปรขาด
แต่ปีสมัยก็ล้านนี่นะ
แต่ปีสมัยก็ลง แต่ปีสมัยก่อนจะเจ๊งมาสมัยสมัย
หน่อย
แต่ปีสมัยก็เจ๊งมาสมัยสมัย ก็อันเฉลิงก็ขาดหมด
ยังที่ทาเป็นใบไรเนี่ย
อืม
เป็นมือตัวตะลง
ครับผม
สองพันสี่ได้ละสามร้อย
ครับผม
ขอบคุณครับ
อ่าตัวเต้นได้บางอ้อยกรอยนะ
เออ
นกขายจเมืองเขาก็มันเต้นวันเคลียร์เนี่ยรู้
เออใส่
อาณาฟรังนะ
เออเสียมือ
จุมะ
ใครจะมือเอ้ยมันต้องมันโยโยมาตู้ปีโรเผยเย่หนู
น่ะ
อ่ะตู้ละอีจ้ากี่เหย
ใหญ่
เนี่ยคำปน
ตะคำโกน
อ่ะตู้ละน้องอีจ้ากี่เหย เย่เย่หนู
เออ
ตู้ละน้องอีจ้ากี่เหยครับ
เอออันอันยังป้าเฮ้ยหนู
เออจะมือ
ตาเตเมียน
แล้วอันละวิ่งเลยเขา
เตเมีย
เออทำเจ้าเมียนเจ้าเมียนมันมั่ว
โอ้
จะมือกันมารุ ตอนจรดก็ตะบานยะเด้ <laughs>
หืม คือกลางเลยติ๊ก
เอ๊ะว่าแล้ววัน วันซ้อมตัวติ้งเซ่แล้วเนาะ คนปาก
กูลำเฮียนมันเฮียนบอรบไปชาใจจริงเลย
เออไอ้กูไอ้กู
มาจากเตี้ยจากเตี้ยมันตชาเองสลังโมทาเองเงินติมริงที่เลยมริงที่เลย
ถ้าเองริงติด
หน่อย
ปีรอเผย
ก็เออ
ถ้ามันเมียนมันเมียนที่จะมือติด มาตู้มาเติมมาไงเนี่ยเองติด ใบบุญไงตู้ติด ยำแยะยำแย่งแบบ
เออ
ก็ยอดตะลุเรื่องโกซีคนเองเหรอ
ลูกอ้อยมูมาโรยแต่เขาเกิดทุก
อ๋อ
นะ นี่เฮ้ยเวียมัน
ก็แต่อัดมันตึงเลยเนาะไปจะมาอุสเดิง อุสเดิงอัดมันตึง
เดินเดินเนี่ยโจมปิ้งเลย
อืมนี่น่าเดี๋ยวไปจะเมืองกระ อัดคนเดียวมันตึง คือรุดสปริงมัดเอ้ยไม่เอาแต่มันตึง คือรุดลังเออโนโนราใบเกลียวได้หมอเมียนรุดมัน
พวกอันยังเราดักเนี่ยดักปึ้งเลยบอดักปึ้งเลย
ใช่เลย
เกลียวกราด
เจ๊กจับนักมือนัก เฮ้ยเฮ้ยขาดังมันซ้อมเจ้าโม
โอ้ได้หลังเตอร์เลย อ่ารุ่นนี้เหร
นี่คือใครบะเนาะ
เออ
เอ้ยยุบตัวละมุม
หน่อย ปนัด
แต่ยุบตัวละมุม
เตปนัดปนปนัดนี่โนตะบะเนาะ
ก็หน่อยได้ใคร
อย่ากลองวัน
คือบะสติแบบคือบะสติไม่กลองบาน
สีพาเคลียร์เลยด้วย ฮะ ไม่เคลียร์ว่ะ เออด้วย
เฮ้ย
อะไร
ตูนไปไรเนี่ยเตือนได้
อ๋อ
ตูนไปไร
เนี่ยโม่เนี่ย
เอ้ยตูนตูนไปไรเนี่ยไม่ไปไร เตือนได้ กี่ล้านกี่ร้อย จอเลย เก็บเงินไปซื้อ โอ้ถ้า กล้องมืออารถใจรถรีเหรอ
อ่า
อารถรีเรื่องขึ้นเนี่ยอาราลวเนาะรถรี
ก็เลย
อันลว
มันได้ไงทอดยุดมั้ง
นี่ซับบ้านเล็กเลยานเล็กเลย
บ้ เตติ้งทุกหน้ามาเถอะที่เถอะนะมาที่เราเอาติ้งเบียร์มาเพื่อความหลังคนไง ไงที่ไปโรยเคยที่ไรนี่คน
น้องกลักเข้มน้องนี่เด้
กลักเข้มน้องนี่มีความหวังเนาะอันนู้นมือเราใบบุญไงหมดบุญกรำรวยใบบุญไงน้องหมดบุญกรำรวย
อ่ะรถไถดูแล้วครับโอ้โหเข้าดีมากครับ ได้เสริมเลยไถ โอ้โห นี่ตรงนี้ครับ เป็นดินทรายนะครับ ก็ เมื่อก่อนนี่ผานลูกปืนมันแตกบ่อยนะครับ วันหนึ่งเปลี่ยนลูกปืนสองรอบครับไม่ไหวครับผม หมดแต่ค่าลูกปืนครับค่าไถนี่ไม่ต้องเอาหรอกครับ ก็ใครที่ใช้ผานตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าแตกบ่อยก็ลองเอาไปทำแบบนี้ดูครับ หมดไปหมื่นห้าพันบาทนะครับ ค่าอะไรกับค่าช่างครับ ให้โรงกลึงทำครับผม แต่ถ้าคิดอีกแง่หนึ่งนะครับก็ ห้าสิบห้าสิบครับ แบบว่ายังไงล่ะ ผานตัวนี้มันก็ ทำหมดหมื่นห้าเนาะ สมมุติว่าขายนี่ ผานตัวนี้จะอยู่ที่ สองหมื่นห้าถึงสองหมื่นแปดนะครับ ตามสภาพ หรือไม่ก็ได้แพงกว่านั้นครับ อ่า เอาเงินที่ขายผานนี่นะครับ อันนี้คิดเล่นๆนะโอ้ คิดเล่นๆนะเอาเงินที่ขายผานนี่มา มาซื้อผานตัวใหม่ครับบวกกับสมมติว่าที่จะเอาไปทำเนี่ย หมดประมาณสี่หมื่นต้นๆนะครับ ซื้อผานใหม่นี่หมด ประมาณ สี่หมื่นสี่หมื่นหกนะครับผานใหม่ กับการทำแบบนี้เนี่ย อ่า แบบไหนดีกว่ากันครับ แต่ผานตัวนี้นี่ราคาไม่ค่อยดีนะครับ สู้ผานแบบนั่นครับแบบ เป็นโหลดไม่ได้นะ ผานแบบโหลดนี่สภาพนี่ คือ ใบหมดยังไงก็ช่างครับไม่ต่ำกว่าสามหมื่นอยู่แล้วครับ <laughs> สุดจัดครับสุดจัด สุดจัดนี่หมายถึงอะไรไม่รู้ครับ เห็นเขาพูดกันสุดจัดสุดจัดเลยพูดตาม โอ้เข้าดีมากครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวมาดูอีกรอยต่อไปครับ อ่าโอเคครับก็ถือว่าใช้ได้ครับ ก็เทียบเท่ากับพัน แบบเป็นโหลดแล้ว อ่ะโอเคครับทีนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับลองไป ดัดแปลงประยุกต์ใช้ดูครับ ก็ มั่นใจว่าน่าจะทนกว่าแบบ เป็นกระทู้นะครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ